อย่าลืมยี่สกเลย
วันนี้มาซื้อปลาที่
เอา
หัวไผ่พันปลาแล้วก็ไปถ่ายที่เขาหน่อยเออมี
แต่จอมันแต่จอมันด้านนี้ต้องต้องเอาเป็นไอ้
นี่ทีมี fc เออนี่ถ้าสมมติถ่ายเงี้ยนี่มี fc เข้ามาเจอเออ
เออถ่ายตัวเองโอ้สุดยอดเลย
แล้วก็
ทับทิม
จะถ่ายของเรื่อย
นี่คือลูกปลา ปลา
วันนี้ได้วันนี้ได้ปลาหลายอย่างเลยมีทั้งปลาตะเพียนปลานิลหมัน
ลูกปลาเขา ปลาลูกปลา
ปลา ทับทิม
เออ
ปลาสีชมพูปลาดุกปลายี่สก รู้สึกว่าวันนี้เอาค่าเข้าหลายอย่างเลยปลา วันนี้
ปลา
สาม
เออ
สามบาทจะลดให้สองเก้า
เดี๋ยวผมใส่คัน นี้เลยครับ
ทับทิมทับทิม
ผมรอยี่สก นี่เอาไปเลี้ยงที่ไหนนี่ปลานี่
ฮะ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ที่ไหน
เอาไปส่งลูกค้า
อ๋อส่งลูกค้า ไปส่งที่ไหน
ส่งที่นู่นปทุม
อ๋อ
อันนี้ถอยหลังมาเลย
ปลา
ผมผมเอาหิ้วเอาก็ได้มั้งเดี๋ยวใส่หน้ารถ
ทิมลูกปลา นิล
เออผมหิ้วเอา
เออ
โอเค ปลาดุก ตัวใหญ่เท่าไหร่ที่ปลาดุกอ่ะ นะ เก้าสิบเขาก็ตัวละบาทเดี๋ยวสักห้าร้อยตัวกันแล้วกัน เอาไปปล่อยทิ้งทิ้งไว้ เล่นโง่งั้นเนี่ย นี่ปลาสีชมพูทับทิม เออ
ดูซื้อกล้องเท่าไหร่เหรอคะ
ฮะ
ซื้อกล้องเท่าไหร่
อ๋อกล้องเนี้ยนะ
อ่า
ไม่แพงหรอก
เออเก๋ไก๋
ไม่แพงไม่แพง
เท่าไหร่ เราไปบลูทูธ
หมื่น หมื่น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 หกพันห้ามั้ง
เราไปลงยูทูบ
ตอน
เหรอ
ใช่ก็เอาไปลงยูทูบ
ตัดต่อเออเก่งอ่ะลุงอ่ะ
ก็ตัดต่อก็มันตัดต่อกับโทรศัพท์มันตัดเอง
เออ
เออถ้าสมมุติว่าเราอย่างนั้น
บลูทูธในโทรศัพท์เลย
นะ เนี่ยอันนี้ถ่ายแล้วนะเจ๊คิวเลยเถอะ
เออ
เดี๋ยวเนี่ยจะถ่ายปลาก็ว่า อันนี้มีปลาอันนี้มี เออถ่าย
ขับซาเล้งเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะเนี่ย ป้าอายอายุเท่าไหร่แล้วลุง
โอ้ ถามอายุหกสิบสองเอง
เออหกสิบสองอายไหมเนี่ยขนาดหนูยังอายอ่ะ
หกสิบสองหกสิบสอง ไปถามเรื่องอายุเถอะ
<laughs> อย่าถามเรื่องอายุ
ชอบไหมเก๋ไก๋ไหมอ่ะ
เก๋ไก๋หนูจะไปซื้อตามยังไงหนูก็จะไปซื้อตามมือ
เออ ดูสิ
หมื่นเท่าไหร่นะ
นะ หมื่น หกพันห้าตอนนั้นมันตอนนี้มันมี GoPro สิบ GoPro สิบเอ็ดนะถ้าเราชอบ GoPro สิบเราต้องเอารุ่นเนี้ย ถ่ายคมชัด
โอ
ถ่ายเออ้
แล้ว
นะเข้าไป
แล้วมันบูไอมันจะบลูทูธเข้าโทรศัพท์เลยใช่ไหม
มันก็จะมีช่องมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีโหลดกล้อง
อืม
เนี่ย
เขาจะทำให้อยู่แล้วพวกร้านโกโป
เราทำเองก็ได้เนี่ยเนี่ยกล้องอันนี้อันนี้ช่องอันนี้ช่องอันนี้มันต้องมีตัว Wi-Fi พอเรารูดตัวนี้เราก็เปิด V
โอ้โห
เปิดไอ้ YouTube เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอขึ้นมันช่องเออช่องก็จะเกิดขึ้นพอเรานี่เราก็เนี่ย
บลูทูธ แล้วไปตัดต่อไหมหรือว่าลงเลย
การตัดต่อไม่ยากการตัดต่อ
โอ้โหการตัดต่อไม่ยาก
เนี่ยนะ เนี่ยพอ อย่างนี้เราก็ มันจะขึ้นกล้องแล้ว เออพอมันขึ้นกล้อง มันเนี่ย กล้องขึ้นเราก็กดตัวกล้องปุ๊บ เนี่ยมันอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมเข้า
โอเค หนูไปติดตามให้แล้วนะ
โอเคโอเค กลาง ซื้อเลย
ล่าสุดลุงทิพย์แย้มสำราญโอ้โหไถนงไถนาจับปูจับปลาโอ้โห
เออ ผมมีท่อพญานาคอะผมมีทุกอย่างเล่น
เออ
ผมบอกเขาให้สร้างรายได้ผมบอกยังไม่สร้างอย่าไปสร้างมันเถอะอย่างเราเราอาศัยว่าเล่นเล่น
เออ อย่าไปจ้างเพราะว่าทุกคนเขาติดตามความบ้านๆของเราอย่าไปจ้างมืออาชีพมาลุงมาถูกทางแล้วแหละ
เออ ใช่
มาถูกทาง
เราก็เล่นนาเขาจะให้ยังไงผมมีทั้ง เนี่ยผมถ้าผมมีเขาถ้ามันไม่ได้ที่นี้ผมไม่ค่อยมีเวลาไปตามนะถ้าธรรมดาช่องเราเนี่ย
อ๋อ
กี่ตังค์นะปลานิล
อืม
ปลานิลหมันกี่ตังค์ครับ
เขาขายสี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์อย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเรามีสร้างรายได้ถ้ากดสร้างรายได้จะมีขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย
อืม
เราก็มี partner มีอะไรถ้าเรามีสร้างรายได้เราก็จะนั่นนะแต่ที่เราจะ
อันนี้สร้างรายได้ติดตามครบพันยัง
ยังยังไม่ครบ ผมไม่ค่อยได้ไป
ลงลง
บางที
ลงให้มันครบพันลงบ่อย
ทีก็นอน เออ ไอ้ที่ว่าตอนเนี้ยผู้ติดตามมาได้แล้วแต่ว่าชั่วโมงตอนก่อนนี้มันเอาแค่สองชั่วโมงแต่แต่ก่อนมันเอาแค่พันก็สองพันตอนนี้มาสี่พันสี่พันแล้วเขาใครจะไปอ่ะ
ๆอ่า ชั่วโมงได้ยัง อ๋อ
ร้อนอย่างนี้ก็นอนสิ เราไม่ใช่ว่าถึงก็จะขนาดที่ว่า
เออ ใครแนะนำเนี่ยใครแนะนำถามจริงหรือว่า
ได้
ไอ้กล้องโกโปรเนี่ย
ผมก็เปิดดู
เหรอ
เออเปิดดูเราก็มันจะถ่าย
โอ้เป็นเป็นวัยรุ่นที่ไฮเทคมากเลย
เรื่อยไปอย่างเงี้ย ก็
นับถือ
เนี่ยแหละวันนี้มาซื้อปลาที่ หัวไผ่พันปลาเราก็ไปถ่ายอย่างนี้เขาหน่อยเออมีอันนี้พีมีพี
แต่จอมันแต่จอมันด้านนี้ต้องต้องเอาเป็นไอ้
เอฟ ซี เอออันนี้ถ้าสมมติถ่ายเงี้ยนี่มี
อ๋อ
พี เอฟซีเข้ามาเจอเออ
ถ่ายตัวเองโอ้สุดยอดเลย
<laughs> แล้วก็มันจะถ่ายของมันไปเรื่อย วันนี้ได้วันนี้ได้ปลาหลายอย่างเลยมีทั้งปลาตะเพียนปลานิลหมัน ปลาทับทิม
เออ
ปลาสีชมพูปลาดุกปลายี่สก รู้สึกว่าวันนี้เอาค่าเข้าหลายอย่างเลยปลา วันนี้ เออ ผมผมใส่คัน นี้เลยครับ <laughs> ผมรอยี่สก นี่เอาไปเลี้ยงที่ไหนนี่ปลานี่
ฮะ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ที่ไหน
เอาไปส่งลูกค้า
อ๋อส่งลูกค้า ไปส่งที่ไหน
ส่งที่นู่นปทุม
อ๋อ
อันนี้ก็ถอยหลังมาเลยเอไม่ขึ้นของ
ผมผมเอาหิ้วเอาก็ได้มั้งเดี๋ยวใส่หน้ารถ
อ๋อใส่หน้ารถเหรอ
เออผมหิ้วเอา
เอาเอียก็วิ่งเดินหน้าใกล้ๆเออเดี๋ยวเอาปลานี่ให้น้อง
โอเค ไป ตอนนี้กำลังจะปลาขึ้นรถ ปลาขึ้นรถแล้ว ใส่ละบนบนเบาะบนอะไรดีกว่ามัน อยู่ข้างนอกมันร้อนเดี๋ยวบนเบาะก็ตั้งเออตั้งไว้เลย ทั้งหมด เจ๊ผมเท่าไหร่ไม่รู้
เอเอมาดูบินเนี่ย ถูกไหมของเฮียเขาอะ เนี่ยเนี่ยบินตามนี่
ไม่มีเลย ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ค
เออเช็คดูสิ เช็คดูเลย
น้องใช้เท่าไหร่นะ
เจ๊อย่าลืมนะถ้าทำไม่ถูกบอกเลยเอาเบอร์ไว้ก็ได้
ฮะ
ศูนย์หกหนึ่งเอาเบอร์ผมไว้ก็ได้ศูนย์หกหนึ่งถ้าเบอร์ทำอะ
อ่ะ ศูนย์หกหนึ่ง
เรียกขอเบอร์เฮีย
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
ห้าหกหกศูนย์
ห้าหกหก ศูนย์
เออถ้าเผื่อจะทำบ้างจะได้ ถาม
ชื่อคุณลุง
พนมถือทิศกลางอ่ะเออทิศกลางก็ได้
คุณลุงทิศกลางบ้านโพเหรอ
ผมอยู่ที่นาวังหินอยู่ที่พนัส ผมอยู่พนัส
อะไรอะไรมานี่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 จะบอกให้อะไรนักหนา
เออ
ยี่ตกเหรอแม่
ทำไมยี่สกลงยังยี่สกสองถุงถุงละสองร้อยห้าสิบแล้วแม่ลงยัง
ลงแล้วแต่ลงแล้วหัวร้อย
อ๋อลงไปถุงละร้อยเออใส่ไปถุงสองร้อยห้าสิบ
เออ
สองร้อยห้าสิบแล้วก็ ยี่สกสองถุงห้าถุง
ไปเลยเดี๋ยวผมไปปล่อยคนเดียวนู่นวิ่งหน้าจอลงข้างบ่อแล้วก็ปล่อย
เอาเบอร์เฮียเขาไว้ด้วย
เออ
เอาเฮียอยู่นาวังหินนี่เองเหรอ
ผมอยู่หน้าวังหินผมมาซื้อสองสามเที่ยวแล้วนะเนี่ย
เหรอจำได้ครับใครครับคา
เออ เอาไปขัดกุ้งไว้สักเดือนก่อน
ไม่ได้เนี่ย สองพันบาทพอดีอะ
สองพันบาทพอดี ดูตังค์นี้สิ ตรงนี้มีไม่ถึงสองพัน ตรงนี้มีไม่ถึงสองพัน นี่ดีกว่า
ลุงหนูยิงไปแล้วนะ
เออโอเค เดี๋ยว ชื่ออะไรเอ่ยอ๋อ
จินตราค่ะ
ฮะ
จินตรา
จินตรา
หนูจะเปิดช่องยูทูบเบอร์จินตราพาเพลินได้ไหม
ได้
เออหนูต้องมีลุงเป็นไอดอลนะเนี่ย
แล้วผมขอเบอร์เฮีย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
แปดศูนย์หกหก
แปด ศูนย์หกหก
เออเอาศูนย์หกหนึ่งไปด้วยเอาศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
ห้าหกหกศูนย์
ห้า หกหกศูนย์ ถูกไหม
โอ้ใช่
ชื่อชื่ออะไร
ทิศกลาง
ทิศกลาง
เออ เขียนทิศกลางไว้เลยง่ายดี
แล้วมีมีช่องไหม
ฮะ
ได้ทำช่องไหม
เออเดี๋ยวให้พี่เข้าไปกดติดตามให้ไงจะได้เงินไวๆ
อ๋อ ผมทำช่อง YouTube ทิศกลางเนี่ย
เออที่กลาง
ทออีทออีสอสอสอสลา ทอไม่ใช่
YouTube ใช่ไหม
เออ YouTube
หนูกดซับตะไคร้ให้แล้วนะเหลือแต่ขา
เออ โอเค <laughs> เดี๋ยวแต่ขา
เหลือแต่ขา
อย่าลืมคอมเมนต์นะวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปโฆษณาปลาให้เลยเนี่ยลงเนี่ย ตาย
อ่ะเนาะ
ตัวสวยๆ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอปิดคลิปไปแค่นี้ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ